ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันศุกร์สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ฉลองนักบุญยันนูอาริโอ อิตาเลียนนะครับ พระสังฆราชและมรณสักขี คริสตังที่เนเปิล ที่อิตาลีนี่นะครับ ภูมิใจที่มีท่านเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ ทุกปีเมื่อถึงวันฉลองท่าน ชาวบ้านก็พากันไปสวดที่อาสนวิหาร แล้วก็มีอัศจรรย์ ก็คือโลหิตของท่านซึ่งแข็งตัวอยู่เดือดพล่านเป็นของเหลวต่อหน้าฝูงชนจำนวนมาก ที่ร่วมกันภาวนาขออัศจรรย์นี้ แต่ถ้าปีไหนไม่มีอัศจรรย์ชาวเมืองเข้าใจว่าพวกเขาประพฤติไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเขาต้องแก้ไขความประพฤติที่ผิดซะก่อน ขอท่านช่วยวันวอนขอเพื่อชาวเราด้วยเถิด ในบทอ่านที่หนึ่งนักบุญเปาโลบอกว่าคริสตชนต้องต่อสู้เพื่อความเชื่อ ยึดมั่นในชีวิตนิรันดร ความรักเงินตราเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายทุกประการ บางคนที่เมื่อแสวงหาแต่เงินทองก็พลัดหลงไปจากความเชื่อ เป็นเหตุให้ตนเองได้รับความทุกข์เป็นอันมาก ดังนั้นพี่น้องครับคริสตชนควรจะหลีกเลี่ยง และมุ่งหน้าหาความชอบธรรม ความเคารพเลื่อมใสในพระเจ้า ความเชื่อความรักและความอดทน และมีความอ่อนโยนด้วยนะครับ ส่วนพระวรสารนั้นพระเยซูเจ้าไปตามหัวเมืองและหมู่บ้านต่างๆ เพื่อเทศสอนและประกาศข่าวดีถึงพระอาณาจักรของพระเจ้า พระองค์รักษาคนป่วย ไล่ปีศาจ ทุกวันนี้พระองค์ใช้บรรดาพระสงฆ์นักบวชและคริสตชน ประกาศพระอาณาจักรของพระองค์ต่อไป จนถึงวันสิ้นพิภพ ทั้งนี้เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักพระเจ้าว่า พระองค์เป็นพระเป็นเจ้าและเป็นผู้สร้างเขาทุกคน ให้รู้จักพระเยซูเจ้าว่าเป็นผู้ผู้ไถ่บาปของเขาให้พ้นจากบาปไถ่ทุกคน และให้รู้จักพระจิตเจ้าผู้ดูแลเขาจนถึงทุกวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสว่าข้าวจะเกี่ยวมีมากแต่คนงานมีน้อย แม้ทุกวันนี้คนงานจะมีน้อยแต่ถ้าทุกคนลงทุนลงแรงเต็มที่อาศัยกลุ่ม บี อี ซี บ้างองค์กรต่างๆของวัดบ้าง ก็สามารถช่วยให้คนที่กระหายอยากจะรู้จักพระองค์ ได้มีโอกาสมาอยู่ในพระศาสนาจักรได้มารู้จักกับพระเยซูเจ้าเพื่อความรอดของเขาเอง ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์